ล้มเหลวอ่ะ
อืม
คือมึงล้มเหลวในแง่ของ
อืม
อาชีพของมึงจริงๆที่มึงควรจะต้องโฟกัส
อืม อืม
มันเป็นบทพิสูจน์เลยว่าเนี่ยมึงใส่สูทอามานี่เนี่ย
อืม อืม
แต่สุดท้ายมึงได้อะไรบ้างอะแต่ข้อดีอะผมมองว่าเอาจริงๆเพราะถ้าเวลามันผ่านไปพอเรามองย้อนกลับมาเราจะเห็นเลยว่าผมว่าไอ้ไอ้แก๊งเนี้ยแม่งคือจุดเริ่มต้นของคำว่าฟุตบอลกับการตลาด
อืม อืม ครับ อืม อืม
อืมอืม
ใช่
เพราะไอ้กลุ่มเนี้ยมันเป็นกลุ่มแรกๆที่ทำให้นักฟุตบอลเนี่ย
อืม
แม่งมีมูลค่าจริงเว้ย
อืม สวัสดีครับกลับมาพบกับ
สวัสดีครับ
MainThing อีกแล้วนะครับผมที่เราจะมาคุยเรื่อง sport lifestyle culture ต่างๆ ครับ
วันนี้มีใครมาเอ่ย
วันนี้มีพี่ชายสุดที่รักของผม
ครับผมครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ครับเราเชิญพี่แจ็คเล็กสุวินัยมาครับผม
ครับผมสวัสดีคร
แน่นอันเชิญมาอย่างนี้คุยเรื่องแมนยูแน่นอน
บ
ถูกต้อง
ถูกต้องเลยรักมากผมรักแมนยูมาก
อะไร <laughs> อะไร
บ้าหรือไงเหรอเออ
อะไรล่ะ โอเค ก็อย่างที่เราเคยทำกันมาเนอะพี่เรื่องของ culture อะไรต่างๆเนี้ยมันมีหลายเรื่องมาก
อืม
แต่ทีเนี้ยลิเวอร์พูลเราก็น่าสนใจ
ครับ
ผมเคยทำเทปหนึ่งเป็น
อืม
เรื่องของเทนของเรื่องของ
อ่า
alex oxlade-chamberlain
อ่า
เท่ไปวันๆช่วงนี้เท่ไปวันๆเลย
อ่า <laughs> ครับ
ทีเนี้ยมันมีตัวพี่ครับที่แบบว่าเท่ไปวันๆเหมือนกันที่เขาเรียกนะพี่
อืม อ่าอ่าอ่า
ก็คือแก๊ง Spice Boys
เอาวะอันนี้อันนี้ก็อาจจะอาจจะย้อนไปไกลหน่อยอาจจะย้อนไปไกลหน่อยโอ้
นี่คนยุคพี่แจ็คเลย อ่าใช่ใช่ใช่วันนี้เราเลยจะมาคุยเรื่อง Spice Boys ทำไมต้อง
เก้าศูนย์นู่น
Spice Boys พี่แก๊งนี้มันมีใครบ้างอะพี่
อ่ะถ้าถ้าให้ไล่เรียงว่าแก๊งนี้มีใครบ้างก็จะมีอ่าร็อบบี้ฟาวเลอร์สตีฟแม็กมานามาน
อืม ครับ อืม
เจสันแมคเคเทีย
อืม
อืม
ฟิลบาร์
อืม
เจมี่เรดแนป
อืม
เดวิดเจมประมาณหกคนเจ็ดคนก็ค่อนทีมอะค่อนทีมยุคนั้นเลย
โอ้ อืม นี่คือแบบเราสู้ Class of เก้าสองได้ไหมแก๊งเนี้ย
คือคือคือถ้าไปเทียบเนี่ยโอเคมัน
เออเออ
ไทม์ไลน์มันใกล้ๆกันไทม์ไลน์มันใกล้ๆกันคือถ้านับเรื่องเรื่องของผลงานในสนามหรือว่าความสำเร็จอ่ะก็คงต้องบอกว่าคนละตีน
อ่าใช่ใช่ อืม อืม
ก็คงยากก็คงยาก
ใช้ ก็ต้องใช้คำว่าคนละตีน
เออ
นะแต่ว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า Spice Boys พี่ว่ามันมันน่าจะเกี่ยวพันกับยุคนั้นมันมีมันมี
อืม
Spice Girl
Spice Girls
เกิร์ลกรุ๊ป
อืม
อืม
ก็คือ Spice Girl ซึ่ง
อืม
มันก็ล้อๆเรียบๆเคียงๆกันไปแล้วมันเออมันไปมีข่าวพวกนักเตะลิเวอร์พูลว่าเฮ้ยมันมีไปแอบกิ๊กกับพวก
อ๋อ อ่า
Spice Girl อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอ่ะเรียกเป็น
อืม อื ม
Spice Boy ซะ
อ๋อ ผมอยากรู้เรื่องนึงก่อนจะเข้าเรื่องแบบว่าสิ่งที่เขาสร้างนะพี่
ครับ
พี่ว่าใครจีบก่อนนะหมายถึงว่าแก๊งแก๊ง Spice Boys จีบก่อนหรือหรือเบคแฮมจีบก่อน
คือ
มีข่าวไหมยุคนั้น
มันมันไม่มีข่าวหรอกนะว่าว่าใครจะก่อนใครจะหลังแต่ต้องยอมรับว่าในยุคนั้นอ่ะดาราหรือความเป็นเซเลบริตี้ของนักฟุตบอลอ่ะ
เออเออเออ ครับ ครับ
มันมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นณยุคนั้นจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ฟุตบอลอังกฤษเราต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ได้มีภาพลักษณ์ของความเป็น
อืมครับพี่ อืม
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 ซูเปอร์สตาร์อะไรเท่าไหร่
อืม อืม
มันมีก็ไอเด็กแก๊งวัยรุ่นแก๊งลิเวอร์พูลแก๊งนี้แหละที่มันชอบทำตัวแบบนอกสนามเป็นจุดสนใจไปถ่ายหนังสือไปรับงานถ่ายแบบไปรับเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งซึ่งมันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเป็นซูเปอร์สตาร์ซึ่งพี่มองว่ามันอาจจะเอื้อเอื้อไปกับ
อืม อ่า อ๋อ
Spice Girl ในยุคนั้นพอดีเพราะว่า
อ๋ออ่าฮะ
มันเหมือนมันก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ครับ อ่า
ทุกคนอยู่ในแสงไฟหมด
อืม
อืม
ไอ้นักบอลแก๊งนี้มันก็เริ่มแบบมีชื่อเสียงเว้ย
อืม
Spice Girl ก็ติดลมบนไปอยู่แล้วมันก็มันก็
อืม
อืม
เอื้อเอื้อกันไป
อื ม งั้นถ้างี้ก่อนที่เขาจะถูกเรียกว่า Spice Boys อ่ะพี่แจ็คฟอร์มการเล่นแต่ละคนสมมุติว่าเป็นเด็กรุ่นที่แบบรุ่นหลังจากผมไปที่ไม่รู้จักเนาะแต่ละคนเขาเล่นเป็นยังไงก่อนที่เขาจะเจอสปอตไลท์อ่ะฟอร์มเขาเป็นยังไงอ่ะพี่เขาสร้างอิทธิพลอะไรบ้างในสนามถ้าช่วงแรกๆไล่แต่ละคนก็ได้พี่
อืม อืม ถ้าช่วงแรก ถ้าช่วงช่วงแรกๆอ่ะร็อบบี้ฟาวเลอร์ก็อันนี้ชัดเจนว่าเขาเป็นกองหน้าสไตล์ที่ลิเวอร์พูลก็เคยมีมาทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วเขาถูกเปรียบเทียบกับเอียนเอียนรัช
อืม อืม ครับ เอลัสอ่า
Ian Rush อืม
ในในยุคนั้นว่าเฮ้ยเป็นกองหน้าที่แบบเป็นเพชฌฆาตในกรอบเขตโทษ
ครับ ครับ อืม
อันนี้คือผลงานของเขาซึ่งร็อบบี้ฟาวเลอร์ก็มักจะมีเรื่องราวนอกสนามอยู่แล้วก็มีความเป็น
ครับ อืม
bad boy ในตัวอยู่แล้วนะ
ใช่
หลังจากนั้นมาเนี่ยมันก็คงเริ่มเป็นจุดสนใจของ
อืม
คือต้องบอกว่าพอพอพอมันเป็นยุคยุคหลังๆ พอมันเริ่มเปลี่ยนมาเป็น premier league เนี่ย
ครับ
พี่พี่มองว่าไอ้ความเป็น premier league มันมันมีมูลค่าทางการตลาดมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนักเตะมันก็เลยถูกแสงไฟถูก
อืม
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 โฟกัสพอมันเป็นวัยรุ่นนะนะมันเริ่มโด่งดังเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มหารายได้
อืม อืม
เริ่มเหลิงนะ
เยอะ เออ วิธีการใช้ชีวิตมันก็มันก็อาจจะเปลี่ยนไป
อืม
เหมือนมีสื่อมากขึ้น
อืม
ใช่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 
น่ะ
อืม
ถูกจับจ้องมากขึ้นเป็นยุคแรก
อื มอัน
ๆ ที่สื่อ มักจะไปเล่นเรื่องราวนอกสนามกับนักบอล
อ๋อ
อืม
มากกว่า
อือฮึ
จนเห็น ผมเห็นว่า แบบคนมันแซวว่าแบบสนใจขึ้นปกนิตยสารมากกว่าตารางคะแนน
อ่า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 
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้นี่คือเป็นทางแก๊งเลยป่ะพี่
ถ้ายุคนั้นถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันก็เหมือนมีเรื่องของการเป็นพรีเซนเตอร์เข้ามาแล้ว
อืมครับ
อ่าเดวิดเจมส์เนี่ยเหมือนจะไปรับเป็นพรีเซนเตอร์พวกนาฬิกากางเกงใน
เกงใน
อา
เสื้อผ้าแล้ว
ครับ
แล้วมันมีข่าวว่าโดดซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โฮ
เพื่อไปรับงานเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
อ่าเจสันแมคเกเทียเนี่ย
อืม
ก็ไปแบบเหมือนเกี่ยวกับ
Head and Shoulder
อามี Head and Shoulder
เออเออ เอออะไรประมาณนั้นอ่ะ
อืม
คือเหมือนทุกคนเริ่มเริ่มจะมีภาระหน้าที่แล้วก็
อืม
สื่อในยุคนั้นมันก็เริ่มเริ่มมีการจับจ้องมากขึ้นอย่างที่อย่างที่โน่บอกแหละคือทีเนี้ยมันก็เริ่มมีบทความเริ่มมีบทสัมภาษณ์เริ่มถ่ายปกเริ่มโน่นนี่นั่น
อืม ครับ อา อืม
มันก็เลยโอ้โหไปกันใหญ่เลยทีนี้
อืมอันนี้นับเป็น lifestyle ได้ไหมพี่การแบบติดพลาสเตอร์ของ Robbie Fowler เฮ้ยเออๆ
คือตอนนั้นน่ะหลายคนคิดว่ามันคือแฟชั่น
อืม
เพราะมันติดอยู่คนเดียวเลยตอนนั้นอ่ะมันมันเป็นมันเป็นจุดเด่นของร็อบบี้ฟาวเลอร์แต่ว่าณตอนหลังถ้าจำไม่ผิดเหมือนเขาจะให้สัมภาษณ์ว่ามันช่วยเรื่องของการ
อืมๆ
หายใจ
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 อ๋อ
มันทำให้โพรงจมูกของเขาเนี่ยมันมันหายใจคล่องขึ้น
อ๋อ อืม
ช่วยลดการเป็นภูมิแพ้โน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาเหมือนเหมือนมียุคนึงที่เราเห็นว่านักฟุตบอลมักจะทาพวก
อ๋อ อา
อา
แว็กพวกวิกพวกอะไรพวกเนี้ย
วแว็ก อาใช่
ที่บนเสื้อเพื่อให้มันหายใจแล้วมันโล่งขึ้นแล้วมันไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมจะไม่เหมือนเคสของเบ็คแฮมเนาะที่แบบป๋ารองเท้าบินอะ
อ่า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 
เออจะคนละเคสกันแต่นั้นกลายเป็นแฟชั่นเลยนะพี่เรียกไปทีมเพื่อนบ้านหน่อย
อ่าใช่ ใช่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 
เอออันนั้นกลายเป็นแฟชั่นเลยแต่ก็ยุคนึงอย่างผมเตะบอลเนี่ยก็มีหลายคนแบบเอาปลาสเตอร์มาติดนะพี่
ใช่ เออ
เออมันเหมือนแบบอยู่ดีมันก็ทำตามไปเฉยเลย
ยุคพี่ก็เป็น
พี่เป็นไหมพี่เคยติดไหม
ซึ่งพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่พี่แปะทำหอกโง่กระสักอะไรพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกอะคือยุคนั้นอะนักฟุตบอลมันเริ่มเป็นแบบมันเริ่มเป็นไอคอนเริ่มเป็นต้นแบบเริ่มเป็นอะไรต่างๆนานาซึ่งมันกระจายไปทั่วโลกไม่เฉพาะในอังกฤษแล้วที่แบบเด็กเยาวชนดูก
<laughs> เออ อืม ครับ อืม ครับ อืม็
เอามาทำตามซื้อ
ทำตาม
อืม
สตั๊ดเลียนแบบเตะบอล ตั้งคอปกให้
อาต้องปก
อา
เหมือนเอริกคันโตน่าเสื้อบอลต้องแขนยาวช่วงนั้นทั้งๆที่เมืองไทยร้อนตายห่าแต่
อา เออ
เออ
ว่าก็ต้องใส่แขนยาวเพราะว่ายุคนั้นแม่งเท่จริง
ใช่ ซึ่งพี่ทำหมด
ทำทุกอย่าง
<chuckles>
ทำทุกอย่างเลยทำทุกอย่างเลย
โอเค โอเค ครับผม ก็ Robbie Fowler ที่เป็น lifestyle ที่เด่นชัดในเรื่องนี้ก็น่าจะมีเป็นเรื่องของพลาสเตอร์ของอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่า อ่าอ่า
อ่ะ คนต่อมาพี่อยากเล่าถึงใคร
อ่า
ในแก๊งนี้ แม็กก้าไหม
แมกกาก็ได้อ่านอกเหนือจากวิธีการเล่น
อืม อืม
แมกกาก็เป็นนักเตะอังกฤษยุคที่เหมือนเป็นการผลัดเปลี่ยนจาก gen หนึ่งมาสู่
ครับ
gen หนึ่งอ่านักเตะอังกฤษต้องย้อนไปว่าเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีสไตล์แบบเนี้ย
อืม ครับ
อืม
ถ้ามีเป็นปีกตำแหน่งปีกก็คือแตะวิ่งแตะวิ่งกระชากกระชากไม่ได้มีความสามารถเฉพาะตัว
อืม อืม
สับขาหลอกเลี้ยงกินตัวอะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าแมกกาจะเป็นนักเตะยุคอังกฤษยุคแรกๆที่มีเริ่มมีสไตล์นี้
ครับ อืม อ๋อ
มีความพลิ้วไหวมีความสวยงามอ่ะอันนี้เรื่องของฟุตบอลเรื่องนอกสนามเรื่องความเป็นแฟชั่นก็อาจจะเป็นเรื่องทรงผม
อืม อา ใช่
ถ้าเราคุ้นชินในนักเตะอังกฤษส่วนใหญ่ก็ skinhead ตัดสั้นๆอะไรให้มันง่ายที่สุดต่อ
อืม
อืม
การเป็นเป็นนักกีฬาอะไรเงี้ยแต่แมกกาแม่งเริ่มมาแล้วบ๊อบ
อืม ใช่ ใช่
แล้วด้วยความที่ผมมันหยิกด้วย
ใช่
มันก็จะดูเหมือนดัดเป็นลอนๆก็
อืม
ก็ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาไป
อา อันเนี้ย signature ของ Macca เลยที่แบบว่าเห็นชัด
เออ ถ้านอกสนามจริงๆอ่ะแม็กมานามานอ่ะไม่ได้เป็นคนที่
อืม
popular เท่ากับคนอื่นๆด้วยซ้ำนะเหมือนบทบาทนอกสนามอ่ะเจ้าตัวจะไม่ได้แบบเจ้าแฟชั่นจ๋าขนาดนั้นอาจจะด้วยยุคนั้นอ่ะแม็กก้าเป็นคนผอมบางมาก
อืม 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 ครับ
เรื่องนอกสนามผมว่าเขาไม่ได้แบบผิดเพี้ยนไปจากความเป็นนักเตะอาชีพเท่าไหร่
ครับ อ๋อ
ซึ่งซึ่งหลังจากหลังจากผ่านยุคนั้นมาแม็กก้าก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆยุคนั้นอ่ะเขาเต็มที่แล้วนะ
อืม อืม
คือเขาพยายามเต็มที่แล้วต่อให้สื่อพยายามจะไปกดดันว่า
อ๋อ อืม
พวกมึงแม่งเอาแต่แบบสนใจเรื่องนอกสนามไม่สนใจในสนามแต่แม็กก้าก็ให้สัมภาษณ์ว่าช่วงนั้นกูเต็มที่แล้วจริงกูก็ได้เท่านี้คือผมมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการขาดคนที่คอย
สนใจนอกสนาม อืม อะฮะ อืม
ซัปพอร์ตกันอา
ตบตบ อ่าซับ support คอยคอยดึงกลับมาให้มันอยู่ในเส้นทางอะไรอย่างเงี้ย
อืม ดึงซึ่งกันและกัน ดันไปด้วยกันหมดเลย
ใช่
อืมยกแก๊ง
แล้วอย่างแบบ
เออไปไปยศแก๊งไง
แล้วอย่าง ยุคนั้นมันเป็น Roy Evans ใช่ไหมพี่
รอยแว่น
ใช่
แกใจดี เปล่า <laughs> เออ
ก็ก็บุคลิกเขาเป็นคนแบบเป็นคนไม่ไม่ได้มีความเฮี้ยบหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะด้วยความเขาเริ่มจากการเป็นผู้ช่วย
เออ ก็เลยไปเลย ครับ
ฉะนั้นบารมีเขาก็อาจจะไม่ถึงก็ได้อันนี้ก็ก็อาจจะเป็นอีกมุมนึง
อืม ๆๆครับผม อ่า Macca ผ่านไป Fowler ผ่านไป
อ่า
Redknapp
อ่า Redknapp โอ้อันนี้ผมชอบมาก
เล็บเนี่ย โอ้โหอันนี้ผมว่า
เออ
มันชัดเจนที่สุดของความเป็นความเป็นเซเลบริตี้ในในในวงการฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืมครับ
อาจจะด้วยความที่เขาอ่ะเป็นแฟนกับอ่านักร้องที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ป
อืม ใช่
อีกหนึ่งคนเหมือนกัน
อืม ๆ
หลุยส์นอร์ดิง
อืม ผมอะจำวงมันได้
Eternal
อา
Eternal อ่ะ
อืม
สวยด้วย
อืม
แล้วหุ่นดีเช้งเลย
<laughs>
จำเลยผมชอบมากผมชอบดูมาก <laughs> คือภาพภาพจำมาเลยดูค่อนข้างชัดเจนว่าเจมี่เรดแนปอ่ะเป็นคนที่อยู่ในสปอตไลท์ตลอดเวลาเพราะว่าจะออกงานสังคมกับแฟนสาว
เออ อืม อืม ครับ ครับ
แต่งตัวเนี้ยบมีแบรนด์เนมโน่นนี่นั่นซึ่งภาพจำของเขาก็คือความเป็นเซเลบริตี้ของเขานั่นแหละ
อืม อืม ครับ
เรื่องความหล่อ
อืม
อืม
เรื่องอ่ะเรื่องแฟชั่นอันนี้เขาเขาเขาจ๋าอยู่แล้ว เพราะว่าหน้าตาดีอะนะ
อืม ใช่
มันก็เป็นเรื่องปกติ
อืม
เออ
ครับผม อ่ะ ผมเสริมหน่อยอย่างแบบเจมี่ แรดแนปอะเขาจะเป็นคนแต่งตัวแนวแบบคลาสสิก menwear พี่
อืมอืมอืม
คือแบบว่าเป็นสไตล์หนุ่มผู้ดีอังกฤษจ๋าเลยบางทีจะมีติดแบบ
อ่าอ่า
sartorial ไปอิตาลีด้วยซ้ำ
อ่า
ชอบใส่สูทสีน้ำตาลสีอะไรเงี้ยถ้าไปไล่ดูอ่ะชุดออกงานอ่ะของเรดแนปอ่ะ
อืม
ถ้าเราอยากแต่งตามแต่งตามได้เลย
อืม
สวยมากแล้วก็แบบอาจจะเพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแบบสูทด้วยแหละ
ครับ อืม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 
หลาย ๆอันอะไรประมาณอย่างนั้นก็คือภาพจำเราจะเป็นความเนี้ยบเนาะ
ครับ
และความดู look เป็นแบบเซเลบไปแล้ว
ใช่ เออ
ด้วยหน้าตาที่ผมว่าแบบก็เอาไปสู้กับแบ็คแฮมได้อะ
ได้เลยคือหลายคนบอกว่ามึงไปเป็นพระเอกหนังได้เลยเป็นพระเอกซีรีส์ได้เลยอะไรเงี้ยภาพจำมันคือมันชัดมาก
เออ อืมใช่ ใช่ กับอีกคนนึงผมชอบมาก นอกสนามกับในสนามคนละเรื่องเลย
อ่า
เดวิดเจมส์
<chuckles>
พี่ขยายหน่อย
คือเดวิดเจมส์เนี่ยด้วยความที่เขาตำแหน่งเขาเป็นผู้รักษาประตูเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปร่างเขาต้องสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันมีเรื่องของอาชีพรองของเขาก็อาจจะเป็นเรื่องของการไปถ่ายแบบ
<laughs> อ่า ครับ อืม ใช่ อืม
ไปรับงานเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งก็ต้องบอกว่าเดวิดเจมส์เหมือนเป็นนักเตะยุคแรกๆเหมือนกันนะที่
อืม ครับ เปิดตลาดเหรอพี่
เออเหมือนเปิดตลาดกับการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์เสื้อผ้า
เออ ครับ
แบรนด์นาฬิกาโดยที่ตัวเองเนี่ยเป็นนักกีฬา
อืม ครับ
ผมว่าพวกพวกเด็กแก๊งเนี่ยอ่ะรวมรวมเดวิดเจมส์ไปด้วยเนี่ยผมว่าเป็นเป็นคนแรกๆเลย
อืม อืม
ซึ่งช่วงยุคนั้นก็โดนสื่อติติงโดยตลอดว่ามึงเอาแยะมึง
อืม อืม
ฟอร์มมึงห่วยเนี่ย
อืม
มึงไปเดินแบบมา
<chuckles>
มึงไปอิตาลีมาไปมิลานไปโน่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ยก็ก็จะเป็นเรื่องนี้เดวิดเจมส์
เออ ถ้าเทียบแล้วเป็นคนที่แบบฟอร์มในสนามมันไม่ตกก็คงไม่มีใครว่าอะไรเนาะ แต่เดวิดเจมส์นี่ก็รั่วจริง <laughs> เออ
ใช่ใช่คือมันมันมีคือพอมันมีข้อเสียเรื่องของการตัดลูกโด่ง
เออ อืม อืมใช่
อันนี้เป็นจุดด้อยของเขาซึ่งคนมันก็จะไปโยงว่าอ่ะก็เป็นเพราะมึงเนี่ยเอาแต่แบบ
ใช่ อืม อืม
ไม่ซ้อมอ่ะ
เอาใหม่ซ้อมอ่ะ
<laughs> เออ
เออ
มึงถ่ายแบบไง
ใช่
มึงรับพรีเซนเตอร์โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้
อืม อืม อือฮึโอเค
ช่วงนั้นคงแบบ premier league เงินน้อยอะเนาะ
<chuckles>
<laughs>
หาจ็อบเสริม
ไม่พอไง ไม่พอกิน
หาจ็อบเสริม
เออ
เออ ต้องรับแบบจ็อบสอง โอเค เหลืออีกสองคน เอาใครก่อนดีครับพี่
อืม เออจริงๆสองคนเนี้ยฟิลบาร์ฟกับเจสันแมคเกเทียเนี่ยมันเหมือนเป็นเป็นพวกจะใช้เปรียบเทียบก็เป็นพวกไอ้ห้อยไอ้โหนนะ
อืม อ่า
<laughs>
คือจุดเด่นมันมันมันไม่ได้ชัดมากหรอกแต่ว่ามึงอยู่แก๊งเดียวอ่ะสมมุติ
มันน้อย ใช่ อืม
เราอยู่แก๊งแก๊งเดียวกันสี่
อ่ะติดสอยห้อย
อ่า
ห้าคน
ตามไป
เออมันจะมีไอ้พวกโดดเด่นอยู่สามสี่คนแต่ว่ามันจะมีอีกสักสองคนสามคนที่แม่งแบบแบบ
อ่าอ่าอ่า
feel แบบลูกกระจอกอ่ะ
โห แล้วเขาชอบเดินเป็นแก๊งนะ
เออลูกกิ
เออ
แก๊งเนี้ย
กิกี้กิกี้อ่ะ
เออ feel แบบ
ตัวกิกี้
อ่ามึงมึงไอ้มึงไปเที่ยวทองหล่อเหรอเฮ้ยเดี๋ยวกูไป
<laughs> อ่า
อ่า
ด้วยเว้ยอ่ามึงแต่งมึงแต่งตัวแบบนี้เอ้ยเดี๋ยวกูแต่งด้วยนะเว้ย
อ่ะ
เออใช่
ไอ้สองตัวนี้จะประมาณเนี้ยคือภาพลักษณ์มันไม่เด่นชัดสักทางหนึ่งอ่ะโอเคแมคเกเทียมันอาจจะไปเคยรับอ่ายาสระผมเป็นเป็นแว็กเป็นเจลอะไรต่างๆนานาแต่ว่าฟิลวงฟิลบาร์หรืออะไรเงี้ย
เออ เรื่องทรงผมอืม อืม
ฟอร์มในสนามมันมันกระจอกมากอะฟิลบาร์
อ่า
คือมันกระจอกอะใช้คำว่ากระจอกจริงแล้วมันก็เสือกทำตัวเท่คือมึงไป
<laughs>
อ่า
เกาะกับพวกไอ้เลดแนบไปเกาะกับแม็กมามาแล้วมึงก็ไปตามเท่กับเขาเอาจริงๆมีสแตนคอริมอร์อีกคนด้วย
เออ เออ อืม อ่า ใช่ เออ เราลืมสแตนคอริมอร์ไม่ได้
เออมีสแตนคอริมอร์อีกคนนึง
นอกสนามก็เดือดอยู่
กลับมาที่สแตนคอริมอร์ก่อนแล้วกัน
ครับ
ภาพลักษณ์มันจะเป็น bad boy ชัดเจนเ
อืม
อืม
พราะว่ามันจะเที่ยวกลางคืนมันจะดื่มมัน
ใช่
แล้วถ้ามันเมา มันซ้อมผู้หญิงด้วย
ใช่ข่าวอะน่ากลัวมากเลยอะ
มันก็เคยติดกระดงติดคดีเออแต่ว่า
อืม
อันนี้คือมันเป็นเรื่องราวนอกสนามแหละ
อืม
ซึ่งความเป็น Spice Boy เนี่ยมันจะเป็นการเหมือนเป็นการด่าในยุคนั้นมากกว่าว่ามึงแม่งคือพวกแบบ
อืม ครับ อืม
ติด
เทพอืม
ติดหรู
อ๋
ติดหล่อแต่ว่าในสนามกระจอกบางเป็นพวกเนี้ยบเนี้ยบที่
อ อืม อืม อืม
ที่ไม่มีไม่มีข้อดีข้อข้อข้อเด่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ประมาณนี้
อือฮึ ๆ
เออ
แล้วถ้าสมมุติเรา เรา เราถอด เราถอด lifestyle ของ Spice Boys ออกมาพี่แจ็ค
อืม
พี่แจ็ครู้สึกว่าถ้าจะเป็น Spice Boys สมมุตินะเราเราตัดเรื่องในสนามที่แบบว่าฟอร์มมันสวิงออกไปนะเออ
อืม อืม
มันต้องเป็นยังไงบ้าง ในมุมพี่แจ็คเท่าที่ผ่านสายตามา
อ่า
ไล่จากหัวลงเท้าก็ได้อะ หรือแบบว่าการแบบใช้ชีวิตประจำวันก็ได้
ไอ้เรื่องเนี้ยก็ถือว่าเป็นเป็นกลุ่มแก๊งที่เป็นยุคแรกเหมือนกันที่มันเริ่มความเป็นเซเลบริตี้อย่างที่บอกคือมันเริ่มแบบแต่งตัวแบรนด์เนมเริ่มที่จะรู้ว่าต้องมีสื่อมาคอยจับจ้องตลอดเวลารู้ว่าต้องเริ่มขับซุปเปอร์คาร์
อืม อืมใช่ อืม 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 อืม
อืม
อ๋อ
ต้องทำตัวโดดเด่นนอกสนามอันเนี้ยผมก็ถือว่ามันเป็นยุคแรกๆเหมือนกัน
อืม อืม
มันเริ่มอยากหาแสงให้ตัวเองแล้ว
ใช่เหมือนเริ่มเหมือนเริ่มอยากหาแสงนอกสนามเพราะว่า
เออ ครับ
อืม
มันรู้แล้วว่าถ้ามันมีแสงนอกสนามด้วยเนี่ยมันจะมีพวกบรรดา
อืม
สปอนเซอร์โน่น
อืม
อืม
นี่นั่นเข้ามาต่างๆเยอะแยะมากมายซึ่งก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่มันทำให้สมาธิหลุดไปในเรื่องของฟุตบอลก็ก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าให้แยกออกมาแล้วตัดเรื่องในสนามออกไปเนี่ย
อืม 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 อืม
ผมมองว่าเจมี่ เรดแนปป์เนี่ยเหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งนะเพราะว่าอาจจะด้วยความที่มันหน้าตาดีสุด
ให้มันเท่นะ
อืม
มันมันเจ้าพ่อแฟชั่นสุดมันแต่งตัวเนี้ยบสุดผมว่าแล้วบรรดาเพื่อนๆเนี่ย
อาใช่ อืม อืม
มันก็คงเป็น feel แบบเหมือนพวกเราอยู่ในแก๊งเดียวกันอ่ะเฮ้ยไอ้วามันแต่งตัวเท่ว่ะเฮ้ย
อืม อา อืม
ไอ้โน่แม่งเฟี้ยวดีว่ะ
อา
อ่ะกูไปเที่ยวกับมึงใช่ไหม
อา <chuckles>
อา
อ่ะเดี๋ยวกูเอ้ยไอ้โน่มึงซื้อเกงไหนวะ
ตามแก๊ง อา เหมือน
เออไอ้ไอ้วาเสื้อซื้อไหนวะอะไรผมว่ามันเป็น
อะฮะ เออ
feel แบบนั้นผมว่าจะจะไม่ได้แบบเปรียบเสมือนเป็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 นหัวเป็นตัว
อา หัว
เออ
head อ่ะ
โจก หัวโจก
เออเป็นตัวหัวโจกอ่ะแล้วก็อ่ะเหมือนแบบเกม
เออ
เอฟ เอ คัพที่โดนล้อเอาเอาสูทอามานี่เอามาใส่อะไรเงี้ย
อา อาปีเก้าหก อา
ซึ่งไอ้จุดเนี้ยคือมันโดนด่ามากก็คือเหมือนประเพณีฟุตบอลอังกฤษมันยังไม่เคยเจอแบบ
อืม
อา
อืม
นี้มาก่อนว่ามันไม่เคยเจอนักบอลที่แม่งแบบเจ้าแฟชั่นแล้วมึงโอ้โหมึงใส่สูทอามานี่มาทั้งทีมแต่ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลจะจะเปลี่ยนไปเลยโลกจะเปลี่ยนไปเลยถ้ามึงชนะวันนั้น
ใช่ อือฮึ เออ อา อา
อา
ใช่
ปัญหาคือแม่งเสือกแพ้ <laughs> ก็เลยโดนด่าไปอีกซึ่ง
แล้วเจอใครไม่เจอไอ้วันนั้นน่ะ
เออแล้วโหแล้วไปเจอแมนยูแล้วจะไปเจอคันโตน่าอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ก็เรียบร้อยไป
ศูนย์ อืม คือการโดนด่าหนักที่สุดน่าจะเป็นโมเมนต์นั้นเลยเปล่าพี่ ของ Spice Boys
เหมือนเป็นบทสรุปเลยว่าแก๊ง Spice Boys เนี่ยคือมึงแบบล้มเหลวอ่ะ
เออ อืม
คือมึงล้มเหลวในแง่ของ
อืม
อาชีพของมึงจริงๆที่มึงควรจะต้องโฟกัสมันเป็นบทพิสูจน์เลยว่าเนี่ยมึงใส่สูทอามานี่เนี่ย
อืมอืม อืม อืม
แต่สุดท้ายมึงได้อะไรบ้างอ่ะ
ไม่ได้อะไรนอกจากความเท่
ไม่ได้อะไรเลย
ไงเท่ไปวัน
เออ
ๆ
ได้แต่ได้แต่เท่ไปวันๆเนี่ยก็
เออ อืม
เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเองยังให้สัมภาษณ์เลยว่ามึงใส่ไปทำไม
เหรอ?
เออมึงใส่ไปทำไมถึงขนาดพูดว่า
อืม
อามานี่ยอดขายน่าจะตกด้วยซ้ำนะ
โอ้
คือด่าแบบด่าเจ็บๆเสียหายๆเลยเพราะว่า
เหมือนสอนอะพี่ ผมรู้สึกเหมือนสอนอะอันเนี้ย
ใช่ใช่คือเหมือนยุคนั้นอ่ะมันไม่มีนักฟุตบอลบ้าแฟชั่นหรือว่าให้ความสนใจไปโฟกัสเรื่องของเสื้อผ้า
เออ อืม อืม ครับ
มากกว่าฟอร์มการเล่นในสนาม
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นมันชุดนั้นอ่ะคือบทสรุปเลยว่า
โอ้โฮ อืม
เออมันมันเป็นจริงไอ้คำว่า Spice Boys ที่เขาด่ามึงอ่ะคือมึงแม่งแบบสนใจแต่เรื่องนอกสนามสุดท้ายมึงก็มือเปล่าไม่มีอะไร
อืม อืม อะฮะ อะฮะ ใช่แล้วหลังจากนั้นดีขึ้นไหมหลังจากนั้นดีขึ้นไหม?
แต่หลังจากเออ
ก็ไม่ดีนะ
<chuckles>
ก็ไม่ดีแต่จริงๆมันก็ถือว่ามันเป็นยุคของมันแหละเพราะว่ารอยอีแวนก็ก็ถูกก็ถูกปลดออกไป
<chuckles> เออ ครับ อืมก็เปลี่ยนเป็น Houllier
คนเข้ามาคุมแทนก็เป็นเชลาเย่ก็เริ่มค่อยๆปรับไปนิดคนนั้นคนนี้ก็ค่อยค่อยๆย้ายไป
อืม อืม อืม
ก็ค่อยๆเห็นภาพชัดเจนขึ้นโอเคมันอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่า
ครับ
ในยุคของรอยอีแวนแต่ถามว่าภาพความสำเร็จมันมันชัดเจนเท่ากับแมนยูในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไหมมันก็คงไม่ใช่มันเทียบกันไม่ได้
อืม โอ้ไม่ได้เลย อือฮึ
แต่หลังจากยุคนี้ก็พวกโอเว่นเจอหลาร์ดก็มาอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่ะใช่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 
ก็ยุคเปลี่ยนหมดเลยนะ
พวกนั้นดูไม่สนใจแฟชั่นเลยเนาะพี่
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ก็จะมีก็ไอ้แก๊งนี้แหละ
อืม อืม
แก๊งนี้แหละไอ้จิมมี่เลดแนปล็อบบี้ฟาวเลอร์ก็มีปัญหาเรื่องแบบอ่ะมีมีข่าวกับโคเคนมีการใช้ยาเสพติด
อืม โอ้โฮ ท่าดีใจ
เที่ยวกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแก๊งนี้ซะส่วนใหญ่
เออ อืม แก๊งนี้พี่ว่าใครหนักสุด
พี่ว่าสแตนคอริมอร์
เออ ผมก็ว่า Stan Collymore
เพราะไอ้นี่เหมือนมันเป็นคนเอาพูดตรงๆเหมือนเป็นคนสันดานไม่ดี
ข่าวเยอะ อืม
คือมันแบบกินเหล้า
ใช่
ทำร้ายผู้หญิงมีเรื่องชกต่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แค่แบบเรื่องแฟชั่นนอกสนามเอาเท่ไปวันๆไงไอ้นี่มันเก่งมาเลยเกเรด้วยไง
อืม อืม ใช่ อืม เออใช่อย่าทำตามนะครับทุกคน
เออ ครับผมครับผม
<laughs> โอเคอ่ะ งั้นเรา wrap up หน่อย wrap up ก่อนจะไป part อื่นเนาะอ่ะ
อ่า
ถ้าคุณอยากเป็นสไตล์แบบ Spice Boys เอาข้อดีของเขาแล้วกันเนาะ อ่ะ อย่างแรกก็แต่งตัวเนี้ยบ
อืม
อืม
อ่า เป็นแบบหนุ่ม British Sartorial ก็ได้ อะไรอย่างงี้ แล้วก็อาจจะดูแบบ
อ่า
mention สไตล์การแต่งตัวของเจมี่ แรดแนปเป็นหลักไว้ก่อน
เอาจริงผมว่าพวกเขาแม่งมีความมั่นใจเกินไปว่ะ
เออ
เออ
อ่าอันนี้จริง
เออเออเออ
เออใช่ โห แต่เจมี่ แรดแนปตอนแรกๆก็ดีอยู่นี่พี่ เออ
จริงๆอะผมว่าเขามีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บด้วย
อืม
แล้วพอเจ็บแล้วมันมันเรื้อรังอ่ะกลับมาเล่นแล้วมันก็ไม่ดีเหมือนเดิมไม่เก่งเหมือนเดิมทีเนี้ยหลายคนก็เลยแบบมองว่าอ่ะโอเคมึงไม่ต้องเหมือนเดิมก็ได้มึงหล่อเนี่ยเดี๋ยวมึงก็สุดท้ายมึงเลิกบอลเลิกเตะบอลก็ไปถ่ายแบบไปโน่นไปนี่เดินไปกับแฟนที่เป็นนักร้องมึงก็
อืม ครับ ครับ อืม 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 อืม
อยู่ในแสงตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะโดนตำหนิเรื่องนั้นมากกว่าแต่ข้อดีอ่ะผมมองว่าเอาจริงๆเพราะถ้าเวลามันผ่านไปพอเรามองย้อนกลับมาเราจะเห็นเลยว่าผมว่าไอ้ไอ้แก๊งเนี้ยแม่งคือจุดเริ่มต้นของคำว่าฟุตบอลกับการตลาด
อา อืม อืม ครับ อืม อืม
อืมอืม
ใช่
เพราะไอ้กลุ่มเนี้ยมันเป็นกลุ่มแรกๆที่ทำให้นักฟุตบอลเนี่ย
อืม
แม่งมีมูลค่าจริงเว้ย
อืม
เพราะว่ามันคือยุคแรกๆจริงๆซึ่งจริงๆมันก็คาบเกี่ยวมากับเดวิดเบคแฮมแหละ
อา
ซึ่งเดวิดเบคแฮมเนี่ยโอเคมันก็วิถีชีวิตเอาจริงๆใกล้ๆเจมี่เรดแนปเลย
ใช่
มีแฟนเป็นนักร้องซูเปอร์สตาร์ตัวเองหล่อแต่งตัวดีเจ้าพ่อแฟชั่น
อืม อืม กัปตันเหมือนกันด้วย อืม
แต่ทีเนี้ยไม่มีใครไปตำหนิเดวิดเบคแฮมได้เพราะว่าผลงานมันดี
อา ใช่
แต่ไอ้ฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยคือผลงานมันมันกะโหลกกะลา มันกระโปกกระเปี้ยเพราะฉะนั้นคนก็มันก็พุ่งเป้าไปที่ที่ไอ้แก๊งสไปซ์บอยแต่ว่าข้อดีอย่างที่ผมบอกผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่านักฟุตบอลมีมูลค่าของตัวเองมีคำว่าการ
เออ อืม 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 อืม
เป็นยุคเปลี่ยนผ่าน
ตลาด ใช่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 
อา โอ้โฮ ซึ่งมันก็ transform มาพร้อมแบบ premier league เลยเนาะพี่
เจง
อือฮึ โอเคครับ แล้วอย่างทีนี้ อะ ถ้าเราไล่ดูกัน ในแก๊งเนี้ยพี่ว่าคนไหนที่แบบ อะ ถ้ากลับมาผลงานในสนามอะ ดูเข้าร่องเข้ารอยที่สุด
พี่ว่าร็อบบี้ฟาวเลอร์
อืม
สตีฟแม็กนามานแม็กมานามานถือว่าถือว่าดี
อืม อืม
ถือว่ายอดเยี่ยมเลยกับลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าเขาจะย้ายอะนะแต่เขาก็ไปพิสูจน์ตัวเองกับเรอัลมาดริด
ครับ อาเรอัลมาดริด
อาจจะมีช่วงที่แบบแย่ๆบ้างแต่ว่าเขาก็พิสูจน์ตัวเองอีกจนพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในยุคนั้นได้ผมว่าเรื่องในสนามอะอย่างที่แม็กมานามานกับฟาวเลอร์ก็เคยให้สัมภาษณ์เขาก็บอกว่าประมาณนั้นอะคือเขาเต็มที่แล้วเว้ยยุคนั้นอะ
อืม อา อืม อืม อืม
และตัวเขาก็ไม่ชอบที่ถูกคนเรียกว่า Spice Boy ด้วยซ้ำเพราะเขารู้สึกว่ามันมันคือการเหยียดอะ
อืม อ๋อ เขาไม่ชอบ
ในในในยุคนั้นเขาคือการมันคือการเหยียดว่า
อืม
พวกมึงแม่งไม่ได้อยากเป็นนักบอลหรอกมึงอยากเป็นดารามากกว่า
อืม อืม อืมอือฮึ
เอาแต่สนใจแบบเหมือนที่โน่พูดอะคือ
อืม
อยากจะขึ้นแต่ปกนิตยสารอยากจะอยู่ในหน้าข่าวเดอะซันหรืออะไรก็ตามแต่
อืม อืม อืม
ซึ่งเขาบอกว่าตัวเขาตัวเขาไม่ชอบ
อืม
แต่เขาทำเต็มที่แล้วนะเพียงแต่สื่อพยายามจะยัดเยียดความเป็น
อ๋ อ
Spice Boy ให้กับเขาอะไรเงี้ย
อืม
อืม อือฮึ
เหมือนโดนแซวว่า โอ้โฮ พ่อหนุ่มบอยแบนด์ อะไรเงี้
เออ
เออ
ยอา
ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย
เราก็อาจจะไม่ชอบไง
อา
ใช่
เออ นั่นแหละ ก็ อืม ส่งผ่านไป พอมาเทียบกับแบบยุคนี้นี่ มันจะมีใครเป็น Spice Boys ที่น่ากลัวในลิเวอร์พูลไหม?
ในยุคนี้เหรอในยุคนี้โหความเป็น
แต่จริงก็ยากแล้วเนาะพี่
ถ้าถ้าเปรียบเทียบผมว่าก็มีให้เห็นอยู่นะ เป็นแบบว่า
ไม่กล้าพูดอะ
<chuckles>
ไม่กล้าพูดอะ <laughs>
คือถ้ายุคนี้เหรอยุคนี้ถามถามมันชัดเจนถึงขั้น Spice Boy มันก็อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่แต่ผมมองว่าอ่ะเทรนต์เนี่ยพอได้
อืม อืม ในแง่ความเท่อะพี่
อาจจะ อาจจะด้วยบุคลิก
อาๆ
อา
ๆ
ความมีความแอคอาร์ตนิดๆอ่ะช่วงหลังนะมันมันติดแอคแอคหน่อยๆนะเรื่องทรงผมหรืออะไรเงี้ยมันก็เริ่มอาจจะอาจจะด้วยเป็นวัยรุ่นอ่ะมันก็คงตามวัยมานะมันก็สนใจเรื่องแฟชั่นเรื่องเสื้อผ้าเรื่องผู้หญิงเรื่องทรงผมอะไรอย่างเงี้ย
อา อาๆๆ อืม อา อืม อืม แล้วถ้าสุดท้ายอะ ถ้าให้พี่เลือกในแก๊งเนี้ย
อืม
พี่รู้สึกอะ ถ้า lifestyle นอกสนามแล้วกันเนาะ
อืม
ถ้าแบบพี่แจ็คอยากเป็นแบบเขาสมมติเฉยๆ พี่แจ็คชอบคนไหนที่สุดใน Spice Boys
อ่า ชอบสแตนคอริมอร์
พี่อย่ามาสายนั้นเลยเหรอ
<laughs> ทุบผู้หญิงเหรอ
คืออาจจะไม่ถึงทุกผู้หญิงอ่ะแต่แต่พี่ว่า
<chuckles>
lifestyle มัน
อ่ะพี่จะทำอะไร มันหรือมันเหมือนพี่อยู่แล้ว
<laughs> คือคือพี่ว่า lifestyle มันมันมันก็น่าสนุกดีอ่ะมันก็เหมือนผู้ชายธรรมดาคนนึงอ่ะที่ที่มึงเตะบอลเก่งอ่ะแต่ว่ากูอ่ะกูอยากปาร์ตี้อ่ะ
อ่าอ่า อ่า อ่า อ
มาสุดทางของ
เออ่
า
เขา
กูอยากกินเหล้าอ่ะทำไมกูกินเหล้าแต่กูเตะบอลได้
เออ เออ อืม
แต่ว่าบางช่วงมันเตะไม่ได้นะแต่คอริมอร์เพราะมันก็เสียคนไปเลยแต่แต่พี่ว่าเออพี่พี่อาจจะอาจจะด้วยด้วยบุคลิกสไตล์คอริมอร์พี่ว่ามันเป็นคนเท่เว้ย
เออใช่ อื ม อืม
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 มันเป็นคนคนผิวสีที่หล่อเลย
อืม
แล้วก็รูปร่างดีบุคลิกดีแต่งตัวดี
อืม อืม
ฝีเท้าก็ดีแล้วเราก็รู้สึกว่า คือพี่เป็นคนชอบนักฟุตบอลที่แม่งมีความ bad boy อยู่ในตัว
อ่า ใช่
พวกแบบเอริกคันโตนาเนี่ยชอบ
อ่าอืม
เปาโลดิคาเนโออะไรเงี้ย
อ่า
อืมอืม
ก็เลยชอบสแตนคอริมอร์เพราะว่ารู้สึกว่ามันมีความไม่จำเป็นนักฟุตบอลไม่จำเป็นต้องอยู่ในกรอบเสมอไปอ่ะ
อ๋อ อ่าสุดท้ายแล้วพี่แจ็คคือเรารู้แล้วแหละว่า
ครับ
Spice Boy อ่ะเขาเจอแรกที่เขาสร้างนะคือสร้างแบบมูลค่าให้นักฟุตบอล
อืม
อืม
ครับ
ในยุคหรือในยุคต่อไปอะไรอย่าง
เหมือนเป็น
อ่าอ่าอ่า
เงี้ย
การตลาดยุคใหม่ของนักบอลอ่า
อืม อืม
เหมือนจะเอาตัวเอาตัวเองเข้าไปแลกอ่ะโดน
อืม
ใช่ใช่ใช่
ด่าก่อนแต่ว่าสุดท้ายเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้น
อืม
ของอีกโลกหนึ่งของวงการฟุตบอล
อ่าเป็นการเปิดเรื่องของแบบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเข้าสู่ตัวเหมือนแบบนักฟุตบอลเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ่า
อืม
ใช่ใช่ใช่
นอกจากนั้นพี่แจ็คคิดว่าเขาให้อิทธิพลอะไรกับคนรุ่นหลังหรือว่าคนดูกีฬาอะไรนอกจากเรื่องของการตลาดไหมพี่สิ่งที่
อ่า
Spice Boy ส่งต่อส่งต่ออะไรบ้าง
ผมว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งใช้ก็ใช้คำว่าอีกจุดเริ่มต้นได้เหมือนกันผมว่าไอ้แก๊งเนี้ย
อืม อืม อืม
มันมาพร้อมกับ premier league เลย
อืม
คือฟุตบอลอังกฤษเมื่อก่อนมันจะเป็นดิวิชั่นหนึ่ง
ครับ
ก่อนจะเปลี่ยนผ่านในยุค เก้าสิบ มาเป็นคำว่า
อืม
premier league ซึ่ง
ครับ
พอพอเป็นคำว่า premier league เนี่ย เรื่องมูลค่าทุกอย่างเนี่ยมันโอ้โหมันมันชัดเจนมากว่า
อืม อืม
วันเนี้ยคือลีกที่มันดีที่สุด
ครับ
อันดับหนึ่งของโลก
อืม
มันก็ควบคู่ไปกับตัวนักเตะที่อยู่ในลีกอย่าง
อืม
premier league มันมันเป็นบททดสอบว่าไอ้พวกแก๊งพวกเนี้ยไอ้พวกนักเตะพวกเนี้ยแม่งคือจุดเริ่มต้นของคำว่าฟุตบอลสมัยใหม่ทั้งเรื่องของ
อืม อ๋อ
วิธีการเล่นต่างๆนานา เรื่องนอกสนาม
อืม
lifestyle ต่างๆนานาหรืออะไรเงี้ย
อืม พอแก๊งเนี้ยวงแตก คือเรา เรารู้แล้วว่าสักพักแม่งวงแตกอะ
อ่ะ อ่ะ
กระจัดกระจายไปคนละที่เลยอะชีวิตแต่ละคนมันดีขึ้นไหม?
อ่ะ อ่าฟาวเลอร์ไม่ดีขึ้น เพราะว่าก็ก็มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้กลับมาไม่ได้อยู่ในในระดับ
อืม ครับ อืม
top
อืม
อีกเลยโอเค
ครับ
อาจจะไปเล่นกับแมนซิตี้แต่ว่ายุคนั้นแมนซิตี้มันไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
big team อ่ะ
ยังไม่ใช่ระดับนี้อืม
มันก็เอาตรงณตอนนั้นมันคือเหมือน feel เหมือนแอสตันวิลล่าหรืออะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่
ครับ อืม
big team
แต่ก็ถือว่ามาเล่น big team ที่ไทยนะ
อืม
อ่ะอุ๊ยเหรอ
อืม <laughs> อา
<laughs> มาอ่ะมาอยู่เมืองทองหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยผมว่าไม่ได้กลับไปอยู่ในจุดเดิม
อา ครับ
ที่เหลือก็ใกล้เคียงกัน
อืม
จะมีคนเปรียบเทียบว่า
อืม
เวลานักเตะที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลหรือแมนยูอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อืม
ทุกคนมันเหมือนมันเหมือนก้าวถอยหลังอ่ะ
อืม
มันไม่ได้ก้าว
อืม
ไปข้างหน้า มันเหมือนตกต่ำลงแม็กมานามานอ่ะมีแม็กมานามานเนี่ยที่
อืม อา
ที่ออกจากลิเวอร์พูลด้วยเหตุผลว่าอยากประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆกับเรอัลมาดริด
อืม ใช่
เจมี่ เรดแนปก็ย้ายไปสเปอร์บ้างอะไรบ้างก็ก็บาดเจ็บ
อืม อันนั้นลงเลยอะ
เออ ไม่ไม่เหมือนเดิม
เออ อืม
แมคเคเทียก็ก็ดีอยู่แวบเดียวสุดท้ายก็ก็ไม่ได้เรื่อง
อืม อืม
ที่เหลือก็ตามสภาพเลยคอริมอร์ก็หมดอนาคต
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันทุกคนไม่ไม่มีใคร
อืม
ที่หลุดจากลิเวอร์พูลแล้ว
ใช่
แล้วเหมือนบวกแบบบวกจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้โฮ น่าเศร้า เอาจริงเป็นเรื่องที่ดูตลกร้ายนะพี่
อืมอืม
จุดจบของ
แก๊งเนี้ย
อืม
Spice Boy
จุดจบ แล้วพอมาเทียบกับแบบ
ใช่
อ่า อย่างแก๊งรุ่นหลัง ๆ ที่แบบเขายังอยู่ในร่องในรอยอย่างเจอราร์ด
อ่า ใช่ใช่
อะไรเงี้ย เส้นทางชีวิตเขาก็ไปได้ดีอะ
ใช่
อะไร
ก็หลังจากยุคนั้นก็
ซึ่งซึ่งซึ่งอันเนี้
อืม
เก่งนะ
ยมันเหมือนเป็นอีกบทพิสูจน์หนึ่งเลยว่า
อืม
เมื่อคุณเลือกอาชีพที่คุณจะเป็นนักกีฬาอาชีพ
ครับ
สุดท้ายคุณก็ต้องให้ความสำคัญกับบทบาทนักกีฬาอาชีพ
อืม นั่นคือนักฟุตบอล
มากมากมากกว่าเรื่องอื่นๆ
อืม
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 เออซึ่งไอ้แก๊งเนี้ยอาจจะมีผิดพลาดไปบ้าง
อืม
เราก็ไม่รู้มันเต็มที่จริงหรือเปล่าในยุคนั้นนะนะ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าไอ้เรื่องนอกราวนอกสนามเนี่ย
อืม อืม
มันทำให้เสียสมาธิจริง
ใช่ สุดยอด ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการฟังเรื่องของ Spice Boys พี่แจ็คเล่าแล้วรู้สึกไงบ้างพี่
ๆครับ
พอมาเล่าเรื่อง Spice Boys
ก็ก็เหมือนได้รื้อฟื้นความทรงจำของตัวเองนะ
อืม
เพราะว่า
อืม
พี่เองก็เริ่มเชียร์ลิเวอร์พูลจากจากยุคไอ้แก๊งพวกนี้แหละ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่คือปีปีแรกที่เริ่มดูแบบเป็นเป็นกิจจลักษณะเลยก็คือประมาณปีแบบ
เออ อืม
เก้าหนึ่ง
อืม
เก้าสอง
อืม
ดูแบบรู้เรื่องจริงก็คือปี
อืม
ที่ไอ้สไปซ์บอยเนี่ยใส่อาร์มานี่ลงสนามเวมบลีย์อ่ะ
อืม แล้วเลือกเชียร์
แล้วก็ยังเชียร์ต่อไป แล้วก็แบบรู้สึกได้ว่า
<laughs>
โอ้โหคำว่าสไปซ์บอยยุคนั้นอ่ะพี่แม่งไม่ชอบคำนี้เหมือนกันเว้ยเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนเหมือนเราโดนเพื่อนเรา
อืม อ๋อ
อืม
อืม
เราล้อเราอีกทีว่าเฮ้ยมึงไปเชียร์ไอ้พวกแก๊งสไปซ์บอยที่แม่ง
อ๋อ อ๋อนึกว่าแบบล้อว่าหน้าตาเหมือน Spice Boys เลย
เออ
คืออันนั้นส่วนใหญ่พี่จะส่องกระจกแล้วพี่ก็จะรู้ตัวเองอยู่แล้ว
อ๋อ อันนั้นคือไม่ต้องให้ใครพูด
ครับผม
<laughs> โอเค เสิร์ฟทางนี้ตลอด <laughs> โอเค
เออ
ครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับกับ MainThing คอนเซปต์ใหม่ช่วงนี้ ขอย้ำบ่อยๆหน่อยว่าเราจะชวนพี่ๆที่น่ารักของเราเนาะ
ครับ
มาคุยกันเรื่องแบบ culture วัฒนธรรมหรือ wave การส่งต่อ จาก Sport Icon
อืม
อืม
ต่างๆว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ใครได้รับไปบ้างอะไรประมาณนั้นเนาะก็ถ้าชอบก็ฝากคอมเมนต์บอกกัน
ครับ
หรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เช่นกัน นอกจากนั้นยังไงครับพี่โน่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
อ่า
โอเคครับผมครับ ก็ถ้าอยากให้พี่แจ็คมาบ่อยๆก็
ครับ
คอมเมนต์เป็นเลขไว้เอาเลขอะไรดีพี่
เลข เลขเจ็ดแล้วกัน
อ่าเจ็ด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 อะไร
อันนี้ต้อง
เจ็ด
อย่างเงี้ยแล้วกันนะ
ไม่ไม่ต้องเติมศูนย์ด้วยไหมเนี่ย
ไม่ต้องเติมก็ได้พี่รู้อยู่ดี พี่รู้อยู่กับใจ
เออ
<laughs> โอเค ได้ครับ ถ้างั้นวันนี้ก็ทั้งหมดประมาณนี้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ